รายงานผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้ นางดารุณีแก้วโพธา รองปลัดเทศบาล เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลชมพู ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับการสรุปผลการสนับสนุนเงิน แก่สภาวัฒนธรรมตำบลชมพู ในการดำเนินจัดกิจกรรม โครงการส่งน้ำพระธาตุทุกวัดในเขตเทศบาลตำบลชมพู ณ ห้องประชุมทองกวาวชั้นสอง สำนักงานเทศบาลตำบลชมพู นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้หัวหน้าส่วนราชการ นำโดย นายโกเมธธนรัตน์พิสาร ปลัดเทศบาล พร้อมทางผู้อำนวยการกองคลัง ผู้อำนวยการกองช่าง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป สำนักปลัดเทศบาล พร้อมเจ้าหน้าที่ พนักงานกองช่างของเทศบาลตำบลชมพู ร่วมแสดงความยินดีกับนายธนกรชัยเจริญ ในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่ง นายช่างโยธาชำนาญงาน สังกัดกองช่าง จากเทศบาลตำบลชมพู ไปยังเทศบาลตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านพญาชมพู ร่วมกับผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อตรวจสอบและพ่นหมอกควันควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองป่าแสะ และพื้นที่หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่สลาบ ตำบลชมพู เนื่องจากพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ในระยะเวลาภายในเดือนสิงหาคมนี้ จะมีการดำเนินการฉีดพ่นหมอกควัน เพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกครั้งที่สอง กำหนดการเวลาและสถานที่จะประชาสัมพันธ์อีกครั้งตามช่องทางประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลชมพู วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้ นางดารุณีแก้วโพธา รองปลัดเทศบาล เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการ ผู้ดูแลและจิตอาสา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโดยงานพัฒนาชุมชนสำนักปลัดเทศบาล ณ ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียน ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ประกอบด้วย ผู้พิการ ผู้ดูแล และอาสาสมัครสาธารณสุขแต่ละหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลชมพู วันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลชมพู ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานเทศบาล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมกัสซันพาโนรามา ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ภายในกิจกรรมได้มีการอบรมเรื่องการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น การประชุมสภา แนวทางการบริหารราชการโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน วิทยากรโดย นายดำรงชัย ชัยมงคล นิติกรชำนาญการพิเศษ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงท่าการ และกระบวนการสร้างองค์กรแห่งความสุข โดยนายคนึง กาบกันทะ ผู้อำนวยการกองอาคารสถานที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลชมภูได้ที่ Facebook ไลน์ YouTube และรับฟังผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไป และอีกหนึ่งช่องทางติดต่อได้ที่ห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service ที่เทศบาลตำบลชมพูนะเจ้า